อ้าวก็สวัสดีกันด้วยทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft PE นั่นเองครับเราจะมาตะลุยไปเกมนะครับเติมนั่นเองเนาะไม่ได้มาเก็บโทรศัพท์นานแสนนาน อ่ะพี่มาหานาโคตรๆเลย ก็ดีครับเพิ่งกลับมาได้เล่น นะครับเพราะเกมในคอมก็เริ่มไม่ค่อยสนุกเข้าในโทรศัพท์แล้วล่ะนะ จะมาตะลุยไม่เกมอะไรก่อนมาดูสลิปคนเต็มอยู่ งั้นไปสกายวอลก่อนแล้วกัน นะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเกมนี่คือการพิธีของผมไม่เจอ ไม่น่าเลยโอ้โหแล้วครับว่าโหลดนี่ก็ยัง ชัดเจ๋วเลยครับมันยังไม่หยุดครับ ก็สักที นี่ แป๊บนึงนะผมไม่ค่อยชอบ ล็อบบี้ รอดิ รอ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 ไป เราต้องรอแบบนี้นะครับ กว่าจะมา ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องในบ้านคนเดียว ย่อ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  ทำไมกระโดดจะระวังบุรี ทำไมเรื่องมิสซิรี่มันคนเล่นเยอะจังวะ ขอเป็นคนออกบ้านดิ หาตอนนี้ก่อนมันยังไม่ออกกัน ทุกคนบอกว่าถ้าเกิด มันออกทุกคนต้องบอกว่าทุกคน แบบนี้แน่นอนเลยอะ ถ้าเกิดใครไม่เล่นคนจะหัวร้อนมากอะ แล้วมิสซิรี่เป็นมินิเกมโคตรแม่งจะสนุก โอ้มากเลยครับก็เลยคน มายังแอบเนียนเนียน ไม่อย่ามาวายซีบ้าไป ทำไมมีแต่ผม ทุกอย่างเริ่มหายไปแล้ว เพราะว่าวันนี้ตอนนี้ไม่มา ตัวร้อนวันนี้ตอนนี้คนออกแล้วเรา อันนี้ไม่ใช่สามารถตัดได้ด้วยนะ ต้องไปหาโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเอง นี่คือการบินที่ถูก อือหือจะต่อนะเฮ้ยเฮ้ย นี่ murder บิตเตอรี่ murder murder เออ นี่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  เดี๋ยว มันเลยเข้าเร็วดิไม่เข้าอ่ะ โอ้โหแล้วก็ไม่เข้ามึง อือหือ อาการหัวร้อน อาการหัวร้อน อาการหัวร้อนกำเริบ อาการหัวร้อนกำเริบ เฮ้ย โอ้ยคนเต็ม นี่ไงแม่งชอบมาบังกันอะ เนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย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 ดูหัวร้อนอย่าไปเอาหัวร้อน เออถ่ายแล้วได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย กลายเป็นฆาตกร12%น้อยมาก น่าจะที่ของคนอื่นโคตรจะน้อยข้างไหน เราใช้ของ มีคนเอออยู่อินโดนีเซีย อินโดนีเซียอีกแล้วโอ้ อีกแล้ว มันไม่เคยได้เป็น murder พูดจริง เออมานี่แอบไม่เขาไม่ได้หรอก นี่คือการแอบแบบเนียนเนียนจะทำให้คนตายได้ แค่นั้น จิ๊บนี่นะ นี่ นี่เราออกก่อนนะ เนี่ยแอบไปแบบนี้ซะละ เราหลุดเก้าคน เลยไม่ฆ่าคน หรือเปล่า นี่เจอทองเจอทองเก็บไปครับ กล้วยเนี่ยคนที่ทำ อือหือกลัวตลอด โอ้โหนี่มีธนู เดี๋ยวมายิง เดี๋ยวมายิงเว้ย โอ้โห เกือบยิงโอ้ยจะโดนจะโดน กูไม่เคยเป็นฆาตกรเลย ผมเหมือนกันครับ เฮ้ย เจอของเพียบเลยว่ะ จริงๆ นะ โอ้ ถูกฆ่า โอ้ มีคนเปิดธนูแล้วครับ ไอ้นั่น murder แน่นอนเลย ทุกคนหนีแล้ว ไอ้นั่นมัน murder มีคนฆ่า murder ได้แล้วใช่ไหม ดู ก็ค่อยทัน โอ้โห ไปเร็วๆ เร็วๆ บอกว่าอย่าไปฆาตกร กลายเป็น murder 11% แต่เข้าใจไหมว่าอยู่เป็น murder ช่วย ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เฮ้ย ทุกคนรีบหนี murder แล้วเลย หยุด ไอ้คนใส่ชุดสีส้มมันเป็นนะ ไปไหนแล้ว เอ๊ะ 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 เดี๋ยวก่อน ผมถ่าย ผมคลิปอยู่ เนี่ยครับ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่เชื่อกันเหรอ โอเค นี่คือการฆ่าคนแบบแนบเนียนนะครับ ดูไว้ให้ดีนะครับ นี่คือการคนแบบแนบเนียนครับ นี่คือการฆ่าเป็นกลุ่มนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ ยิงดิ อะไรอะ อะไรเหรอครับ อะไรเหรอครับ ผมไม่ทำอะไรนะครับ อะไรอะใครฆ่าวะ ไม่รู้ครับ ผมไม่ใช่คนฆ่าครับ ผมไม่ใช่คนฆ่าจริงๆ ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่ ผมบอกว่าผมไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่ไหน นี่ผมไม่ใช่คนฆ่า ผมเป็นคน ไม่อยากรู้อะ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ศพ กลายเป็นศพครับ ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่ใช่คนฆ่า ผมไม่ใช่ฆาตกร ผมเป็นคนดี เฮ้ย ไม่ฟังกันเลยอะ เอ้า เอ้า โธ่ อะไร ผมรู้แต่ผมไม่ใช่คนฆ่า กรรมตามสนองครับ อุ้ย บอกแล้วไง ผมไม่ใช่คนฆ่า สักที่ไหนแล้ว กลายเป็นฆาตกรอย่าง โอ๊ย เราไปเล่นสกายวอลกันเถอะครับ แป๊บนึงนะ ไปเปิดไฟห้องแป๊บ ดรอปปี้ เนี่ยครับ สกายมือ ดรอปปี้ อันนี้ก็เต็ม โอ้โห อันนี้ <laughs> ตกอันเนี้ย ทุกคนจ้องไว้ให้ดี ทุกคนนะ จ้องไว้ให้ดีนะทุกคน ทุกคนจ้องไว้ให้ดีนะครับ ไม่งั้นทุกคนจะตาย นี่ไง รูบี้ รูบี้ โอเค เข้าฐาน เข้าฐานเว้ย เข้าฐานเว้ย ไอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เอ้ย เฮ้ย ใช้สกินเหมือนยูทูบเบอร์นี่หว่า มันไม่ดีต่อสุขภาพ เกี่ยวอะไรวะ เอ้า เรื่องนี้ต้องเป็นคนถามใช่เหรอ ไม่ใช่ผมเหรอ เออ โง่ฉลาดวะ โง่ล้านต่อเฮด in your head ไปครับ ผมมีพลังตัวที่ไหน ครับ เดี๋ยวของกัน บินอย่างถูกต้อง เอา บั๊กอีกแล้ว ชิปบั๊กอีกแล้ว นี่ไง บั๊กครับ เรียกว่าบั๊ก ทุกคนจำไว้เลยครับ ทุกคนแก้บั๊ก ตัดได้ไหมวะ เออ เอาไป ไม่เหมือนเซิร์ฟนั้นแล้ว โอ้โห เซิร์ฟนั้นโคตรจะไม่จะบั๊ก อะไรวะ โอ้โห เกลียดไอ้ยาแมงมุมเนี่ย ตัดได้ปะเนี่ย ตำ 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 เฮ้ย เฮ้ย คือใครมาก็ต้องครับ มา ใส่ก่อน นะครับ มีการต่อสู้เกิดขึ้น โอ้โห แล้วฝ่ายใดชนะครับ ฝ่ายนั้นครับ รู้สึกฝ่ายนั้นจะมีอะไรแปลกๆ วิกลวิกลนะครับ ง่ายง่ายนั่น มันน่าจะเป็นสิ่งไม่ดีสำหรับผมด้วยล่ะนะครับ งั้นผมก็จะไปไกลๆ ตรงนี้ก่อนนะ ทุกคนนะครับ แป๊บนึงนะ ไม่มีทางลงไปเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย บอกแล้วว่ากล่องนี้ กล่องเดียว โอ้โห โอ้โห อือหือ ชัดครับ เราควรไปไหนดี โอ้โห แต่ละคน ผมเนี่ย เป็นไปได้วะ สามารถทำตกครับได้ เออ ฉลาด เออเนาะ ฉลาดเป็นบ้าเลย โห ฉลาดเป็นบ้าเลยครับ ขุดไม่ได้อีก โอ้ หัวล้าน โอ้ ดูมันทำ มันหยอกสากับไม่ได้อะ นั่นดูดิ ดูนะ หิน ไม่ได้กลับมา โอ้ย โอ้ย ยา โอ้ มึงเอ้ย ใคร เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ ใครมาทำกูอันนี้เนี่ย ใครยิงกันใส่มือ ไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรจริงๆด้วย เอา เอา ที่ผมไปล็อบบี้ไม่ได้ โอ้โห สัตว์ ล็อบบี้ แล้วสกายวาหัวเราะทุกที แต่อยากจะเล่นอะ ไม่เล่นละ ไปเลย ล็อบบี้ ตอนนี้ เงียบไปอยู่ เข้ามาได้ก็ได้ วันนั้นอย่างน้อยก็ไม่หัวเราะเท่านั้นอะ ไม่ ตอนนั้น โอ้ย ชิบหาย ก็ชิคกโป้ ชิคกโป้ ชิคกโป้ ก็ไม่ทัน โอ้ ใครใช้สกิน ARK เอ้ย KRK เอ้ย KRK KKRK KRK Channel อะ แต่ว่าทำไมพี่เขาชอบพูดช่องตัวเองว่า KK Channel วะ รู้ไหมทุกคน KK Channel KRK Channel KKRK เอ้ย KKK เอ้ย KRK เอ้ย ทุกคนเห็นไหมผมบินได้ I can live I can fly เฮ้ย ทุกคนดูดิ อุ๊ย I can live I can fly ด้วย ผมก็จะ I can live I can fly เหมือนผมนะ เนี่ย I can live I can fly แป๊บนึงนะ <laughs> อือหือ ทำเอฟเฟกต์ตัวเอง แม่งทำเอฟเฟกต์เอง โซ ก็อินโดนีเซีย แบบนี้ไม่เคยเล่นเลย แต่แบบนี้เหมือนเห็นใคร เอ้ย แบบนี้ แบบที่วาร์ปได้ แต่ในนี้ไม่วาร์ปไม่ได้ <laughs> ผมหวังตลอดแบบนี้ต้องมีการวาร์ปแบบใน PC แต่เสือกไม่มี โอ้โห แม่งต้องทำกับผม ก็กูดูไปตลอดไม่เป็นตึกเบ มันเป็นไม่เป็น เป็นไม่ได้เป็น โอ้ย นี่ก็เจอสกินที่คล้ายๆ ยี่อะ โอ้ ชัดเลย เฮ้ย ชัดเลยว่ามันต้องเป็น อือหือ ตรงหน้าน่าจะเป็นตรง แล้วแอบสองครับแล้วแอบสอง ไอคนนี้น่าสงสัยมากครับ เฮ้ย เฮ้ยใครใช้สกินบีเว็บ BFF ตรงนี้ ใจกัน เรา อีกสักครั้ง ก็แค่ความโสดมันมาอีกครั้ง กดที่เรา ไปอย่างนั้นจะลองไปกันทำไมเดี๋ยวคนจะเหมือนกัน โอ้ย ต้องมีกันอ๋อนบนบนบเดิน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 ดีดีที่นั่นเซตี ไอคนนี้น่าสงสัยมากครับอาจจะเป็นยังไม่เริ่มเก็บอันนี้น่าสงสัยมากเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่ AK ว่ะโอ้ครับผมโค AK K เจโดครับผมไม่ใช่ K ก็เห็นอะไรไหมครับ ไม่รู้ครับอาจจะเป็นเรื่องหรือเปล่า ก็เป็นได้ เรื่องน่าสงสาร ดีหน่อย นี่โดนแซน ไม่เคยได้เป็น murder เลยสักที่ไหนแล้วก็เห็นอยู่บนที่คลิปเนี่ย เฮ้ย ขับไปได้ไงเก็บโทรศัพท์มานานแสนนาน วันนี้จะเป็นรอบพิเศษแล้วกัน อะไรเนี่ย แม่งมุดไม่ได้อีกโอ้โหดูความ ให้แอนแมนหรือไงวะ ให้แมนมุดเข้าไปหรือไงวะ แล้วโค้ชสร้างก็จะตอบโค้ชว่าใช่ ถ้าเกิดบทนั้นโค้ชมันจะตลกอะ คือคนน่าสงสัยต้องตามด้วยความกระโดดดึงหนึ่ง ก็จะอันเนี้ยครับ ทางเหล็กด้านบน เขาตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวน่าจะเป็น แต่ตรงนี้ทางนี้ครับ ไอ้นั่นเป็นแน่นอนเลยอ่ะ ชัดไหมครับ เฮ้ยเจ้าปืนสเต็ปเทพ เฮ้ยเจ้าปืน ไม่ใกล้กัน เอ้ยจะ ฟิกเพศชาย สิเพศไม่มาทางใต้ดิกูหู เป็นไข่ข้าว มีอะไรเกิดขึ้น ฟิกในเกม Undertale คงไม่เป็นนะ โอ้โหมันชัดแล้ว ถูกฆ่าตายโดย murder จะบอกนะว่า ดูด้วยนะดูกับนี่ จิบไปได้เฉยใครวะ แม่งเขาคิดว่านะ โอ้โห murder คงเฝ้าอยู่เต็มๆเลย ดูว่ายิงผิดคน เห็นไหม โอ้ใครเป็น ใครเป็น แล้วใครจะไปบอกครับกู้มาเนี่ยปัญหาเนี่ย คนไทยให้เข้า ห้องรู้แหละ ตรงนี้ก็ไม่เร็วนะ เออตรงนี้ก็ไม่ อือหือ ใครฆ่า ชัดครับ และนี่เป็น เอ้ยแต่มันสนุกว่ะ ไม่บอกเลย นะครับตอนนี้คุณวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน นะครับเดี๋ยวไม่ชมพิธาก่อน สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ สำหรับวัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดี ครับ